สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเลยตอนนี้ก็น่าจะเจอปัญหาคล้าย ๆ กันในยุคดิจิตอลเนาะคือแบบว่าโดนแจ้งเตือนตลอดเวลาเลย ทั้งอีเมล ทั้งข้อความเสียงดังไม่หยุด มันดึงสมาธิเราไปหมดเลยค่ะทำให้แบบประสิทธิภาพการทำงานเอ่อลดลงไปเยอะเลย วันนี้นะคะ เราเลยจะมาเจาะลึกกันในเนื้อหาจากบทที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ของหนังสือ Productivity คิดแบบเยอรมันลงมือทำแบบญี่ปุ่น ซึ่งเขาเสนอแนวทางที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยในการแก้ปัญหานี้ ก็คือการจำกัดการตอบอีเมล แล้วก็ข้อความค่ะ เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือจะมาสำรวจกลยุทธ์นี้ ลองมาดูกันว่าการผสมผสานวินัยแบบญี่ปุ่น กับความคิดแบบเอ่อระบบระบบแบบเยอรมันเนี่ย มันจะช่วยให้เราบริหารเวลา ลดสิ่งรบกวน แล้วก็สร้างช่วงเวลาทำงานที่ต้องใช้สมาธิจริง ๆ หรือที่เรียกว่า deep work ได้ดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ คือประเด็นสำคัญจริง ๆ มันคือการปรับมุมมองของเราก่อนนะครับ ว่า productivity หรือประสิทธิภาพเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากการที่เราตอบเร็วปรูดปราดเสมอไป แต่มันคือผลของการที่เราเอ่อจัดการการสื่อสารของเราอย่างมีวินัยมากกว่า เพื่อจะเก็บพลังงานสมองเอาไว้ใช้กับงานที่มันสำคัญจริงๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะที่แก่นของปัญหากันก่อนเลยไหมคะ ว่าทำไมแค่การที่เราแบบสลับไปตอบข้อความแป๊บเดียว หรือเช็คอีเมลแป๊บเดียวเนี่ย มันถึงส่งผลเสียต่อ productivity เราได้ขนาดนั้นเลยค่ะ
ครับ คือทุกครั้งที่เราละสายตาจากงานหลักที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ไปจัดการกับไอการแจ้งเตือนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการสลับบริบทหรือ context switching สมองเราเนี่ยมันมันไม่ได้สลับโหมดได้ทันทีเหมือนเรากดสวิตช์ไฟนะฮะ มันต้องใช้เวลา ต้องใช้พลังงานในการเอ่อปรับจูนตัวเอง โหลดข้อมูลใหม่เข้ามา แล้วพอเราจะกลับไปทำงานเดิม มันก็ต้องเริ่มกระบวนการนั้นใหม่อีกครั้ง การสลับไปสลับมาบ่อยๆ เนี่ย มันก็เลยเหมือนเราเอ่อเสียพลังงานไปกับ warm up สมองซ้ำไปซ้ำมา โดยที่ตัวงานหลักจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้คืบหน้าไปเท่าไหร่เลย
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเครื่องยนต์ที่แบบต้องสตาร์ทใหม่ตลอดเลย ทั้งๆที่ยังวิ่งไปไม่ถึงไหนเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะฮะไอการแจ้งเตือนที่มันถาโถมเข้ามาตลอดเวลาเนี่ย มันค่อยๆ สร้างสิ่งที่เรียกว่า วัฒนธรรมการตอบกลับทันที หรือ instant reply culture ขึ้นมา คือมันเกิดในองค์กรหรือในทีมโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ กลายเป็นว่าทุกคนคาดหวังว่า เฮ้ย ต้องตอบเดี๋ยวนั้น ต้องพร้อมทันที ซึ่งจริงๆ มันเอ่อมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย แล้วก็ส่งผลเสียมากๆ กับงานที่ต้องใช้สมาธิ หรือต้องคิดอะไรลึกๆ นะครับ
อืม น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะว่าเราอาจจะกำลังติดกับดักความคาดหวังแบบนี้กันอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้ แล้วทีนี้แนวคิดการจำกัดการตอบแบบเยอรมันญี่ปุ่นที่ว่าเนี่ยค่ะ เขาเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ เทคนิคหลักๆ ที่ในหนังสือเขาเน้นเลยก็คือ batching
Batching
ใช่ครับ batching หรือการรวบรวมงานประเภทเดียวกัน มาทำพร้อมๆ กันเป็นชุดๆ ไป ในกรณีนี้ก็คืออีเมลหรือข้อความต่างๆ เนี่ย เรากำหนดช่วงเวลาไปเลยชัดๆ ว่าจะเช็คและตอบแค่วันละ สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งพอ เช่นอาจจะ สิบเอ็ด โมงเช้ากับ สี่ โมงเย็น
อ๋อ แค่นั้นเลย
ครับ นอกเหนือจากช่วงเวลานี้ก็คือปิดโปรแกรมไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน
โห
จุดนี้มันสะท้อนการผสมผสานที่น่าสนใจนะครับ การที่เรากำหนดเวลาชัดเจน และก็ยึดถือปฏิบัติตามนั้นอย่างเคร่งครัดเลยเนี่ย อันนี้คือวินัยแบบญี่ปุ่น ที่เน้นการลงมือทำตามกฎ ไม่ใช่แค่แบบพยายามนะครับ แต่คือทำเลย ส่วนการออกแบบกฎเกณฑ์ให้มันเป็นระบบ มีขอบเขตชัดเจนว่าจะเช็คเมื่อไหร่ นานแค่ไหน อันนี้คือความคิดเชิงระบบแบบเยอรมัน ที่มองหาโครงสร้างหาประสิทธิภาพ มันไม่ใช่แค่บอกว่าให้ลดลดลงหน่อย แต่คือสร้างระบบขึ้นมาควบคุมมันเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องมีทั้งวินัยในการลงมือทำจริง ๆ บวกกับมีระบบที่มันชัดเจนเป็นกรอบให้เราด้วย มันถึงจะต่างจากการที่เราแค่แบบอืมพยายามเช็คให้น้อยลงลอยๆ เนาะ
ใช่เลยครับ และถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้น ในบริบทของการทำงานยุคใหม่ๆ เนี่ย แนวคิด batching นี่มันสอดคล้องกับหลักการอื่น ๆ ที่เน้น productivity สูง ๆ ด้วยนะครับ อย่างแรกเลยการทำ batching email เนี่ยมันคือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า asynchronous communication
Async เหรอคะ
ครับ Async หรือการสื่อสารแบบไม่พร้อมกันนะครับ คือไม่จำเป็นต้อง real time
อ๋อ ที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบกลับทันทีทันใดก็ได้ ให้แต่ละคนทำงานตามจังหวะตามสมาธิของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย มันคือการที่เราปฏิเสธหรือลดความคาดหวังที่ว่าทุกคนต้องออนไลน์ ต้องพร้อมตอบตลอดเวลา ซึ่งมันก็จะช่วยให้แต่ละคนมีช่วงเวลาทำงานที่ต่อเนื่องจริง ๆ ได้มากขึ้น แล้วอย่างการที่เราปิดแจ้งเตือนนอกเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ มันก็คล้ายๆกับแนวคิดเรื่อง notification budget
Notification budget งบประมาณการแจ้งเตือนเหรอคะ
คล้ายๆ แบบนั้นครับ คือเรากำหนดงบการแจ้งเตือนที่เรายอมรับได้ในแต่ละวัน เพื่อไม่ให้มันมารบกวนสมาธิเรามากเกินไป และสุดท้ายเลย การที่เราปกป้องเวลา deep work ของเราอย่างจริงจังเนี่ย มันก็เชื่อมโยงกับการใช้เครื่องมือสมัยใหม่ๆ ที่มีอยู่แล้วด้วยนะฮะ เช่น การเปิดโหมดห้ามรบกวนหรือ do not disturb หรือแม้แต่การบล็อกเวลาในปฏิทินไปเลย เพื่อส่งสัญญาณบอกคนอื่นว่า เอ้ย ช่วงนี้เราขอโฟกัสนะ อย่าเพิ่งกวน
โห พอเชื่อมโยงกับแนวคิดสมัยใหม่แบบนี้ ยิ่งเห็นภาพชัดเลยค่ะว่า มันไม่ใช่แค่เทคนิคส่วนตัวแล้ว แต่มันเป็นหลักการที่สนับสนุนการทำงานให้มีประสิทธิภาพในภาพรวมของทีมหรือองค์กรได้เลย ทีนี้อยากจะลองดูตัวอย่างจากการใช้งานจริงบ้างแล้วค่ะ ว่ามันเปลี่ยนจากคนที่เคยพร้อมตอบเสมอเนี่ย ไปสู่การมีสมาธิเสมอได้ยังไงบ้าง
ได้เลยครับ
มีกรณีศึกษาแรกที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นผู้จัดการโครงการสมมติชื่อคุณ A แล้วกันนะคะ คือแต่เดิมเนี่ยคุณ A เขาเชื่อว่าการตอบอีเมลเร็วๆเนี่ยคือเครื่องหมายของคนมีความรับผิดชอบสูง
ครับ เป็นความเชื่อที่เจอได้บ่อยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาคือคุณ A โดนอีเมลรบกวนเฉลี่ยวันละ ห้าสิบ ครั้งได้
โห เยอะมาก
ทำให้เขาไม่สามารถจดจ่อกับการวางแผนโครงการที่มันซับซ้อนซับซ้อนได้เลย สมาธิกระเจิงตลอด พอคุณ A ลองมาใช้เทคนิค batching ดูนะคะ โดยกำหนดเวลาตอบอีเมลแค่ สาม ครั้งต่อวัน คือ สิบสี่ สิบห้า บ่าย สอง แล้วก็หกโมงครึ่ง นอกเวลานั้นคือปิดโปรแกรมอีเมลไปเลย ผลปรากฏว่าเขามีช่วง Deep Work ที่มันต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะทำให้สามารถทำแผนโครงการเสร็จเร็วขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โอ้โห นี่คือตัวอย่างที่ดีมากครับ สิ่งที่คุณ A ทำก็คือ เขาเปลี่ยนจากโหมด reactive คือรอให้การแจ้งเตือนมากระตุ้น แล้วค่อยตอบสนอง ไปเป็นโหมด proactive คือเป็นฝ่ายควบคุมตารางเวลา ควบคุมช่องทางการสื่อสารของตัวเอง นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะต่างออกไปหน่อย เป็นพนักงานคนหนึ่งสมมุติชื่อคุณ บี นะคะ คุณ บี เนี่ยมีปัญหากับความรู้สึกผิด คือรู้สึกไม่ดี กลัวคนอื่นมองไม่ดีถ้าตอบช้า
ๆ อ่า อันนี้ก็เข้าใจได้ครับ เป็นความกังวลที่หลายคนเป็น
ใช่ค่ะ ทีนี้วิธีแก้ของคุณ บี เนี่ยก็คือเขาใช้ Auto Reply ค่ะ ตั้งค่าตอบกลับอัตโนมัติไปเลย แจ้งไปเลยว่า ตอนนี้อยู่ในช่วง Focus Time นะคะ จะกลับมาตอบประมาณเวลา ถ้ามีเรื่องด่วนมากๆ รบกวนโทรเบอร์นี้นะคะ เบอร์โทร
โอ้ อันนี้เป็นการจัดการความคาดหวังที่ฉลาดมากเลยครับ คือแทนที่จะปล่อยให้ตัวเองกังวล หรือปล่อยให้คนอื่นคาดหวังไปเรื่อยๆ ก็สื่อสารขอบเขตของเราออกไปให้ชัดเจนเลย
ที่ติดต่อมาส่วนใหญ่ก็เข้าใจสถานการณ์นะคะ แล้วก็เคารพเวลาของคุณบีมากขึ้น ลดความคาดหวังว่า เฮ้ย ส่งไปแล้วต้องได้คำตอบเดี๋ยวนั้นเลย ลงไปได้เยอะ บทเรียนสำคัญจากเคสเนี้ยก็คือ การสื่อสารขอบเขตเวลาของเราออกไปเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เรารักษาวินัยนี้ไว้ได้ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมองค์กรหรือทีมที่อาจจะยังมีความคาดหวังเรื่องความเร็วอยู่
ใช่ครับ การสื่อสารที่ชัดเจนแต่เนิ่นๆนี่ช่วยลดความขัดแย้ง ลดความเข้าใจผิดได้เยอะจริง ๆ ครับ
แล้วก็มีกรณีสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของทีมเลย เป็นทีมที่ทำงานแบบ Agile แต่ก่อนเนี่ยเขาใช้แชทคุยกันแทบทุกเรื่องเลย ตั้งแต่เรื่องสำคัญมาก ๆ ไปจนถึงเรื่องเล่น ๆ คุยเล่นกัน
อ่า นึกภาพออกเลยครับ ข้อมูลมันคงไหลเร็วมาก
ใช่ค่ะ แล้วปัญหาคือข้อมูลสำคัญสำคัญมันก็หายาก ปนไปกับเรื่องอื่น ๆ หมดเลย เกิดเป็น noise ขึ้นมา วิธีแก้ของทีมนี้คือเขามาตกลงกติกากันใหม่ค่ะ ว่าโอเคแชทเนี่ยใช้สำหรับคำถามด่วนๆ สั้นๆ ที่ต้องการคำตอบเร็วๆ อาจจะแบบตอบใน สอง บรรทัดจบ ส่วนเรื่องสำคัญที่ต้องมีการบันทึกการตัดสินใจ หรือต้องการรายละเอียดเยอะๆ ให้ใช้อีเมล และที่สำคัญคือเขากำหนดช่วงเวลา no chat window ขึ้นมา สอง ชั่วโมงตอนเช้า ที่จะไม่มีใครส่งแชทหากัน เพื่อให้ทุกคนได้โฟกัสงาน
โอ้โห การสร้างข้อตกลงร่วมกันในทีมหรือ Team Agreement แบบเนี้ยสำคัญมากเลยครับ เพราะมันทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็ยอมรับกติกาเดียวกัน มันไม่ใช่การที่ใครคนใดคนหนึ่งมาบังคับ
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือการแจ้งเตือนในทีมลดลงเยอะเลย ทีมมีเวลา deep work มากขึ้นจริง ๆ แล้วข้อมูลสำคัญสำคัญก็ไม่ถูกฝังกลบไปกับแชทอื่น ๆ บทเรียนจากเคสนี้ก็คือ การเลือกใช้ช่องทางสื่อสารให้มันเหมาะสมกับประเภทของข้อความ และการมีข้อตกลงร่วมกันในทีมเนี่ยช่วยให้ทีมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ ทั้ง สาม กรณีนี้แสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า หลักการเดียวกันเนี่ยมันเอาไปปรับใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์เลย ทั้งในระดับบุคคล แล้วก็ระดับทีมด้วย
จริงค่ะ พอเห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วรู้สึกว่า เออ มันทำได้จริงนะ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆ ที่ทำตามยาก การที่เราแบบจมอยู่กับเสียงตึง ติ้ง ตลอดเวลานี่มันบั่นทอนเราแบบไม่รู้ตัวจริง ๆ นะคะทำให้นึกถึงคำคมในหนังสือเลยค่ะ มีอันนึงที่ชอบมากของคุณคันสุมิตะ เขาบอกว่า เวลาของคุณมีค่าเกินกว่าที่จะปล่อยให้มันถูกควบคุมด้วยเสียงติ้งของคนอื่น โห อันนี้โดนใจมากเลยค่ะ
เป็นคำคมที่จี้ใจดำคนยุคนี้มาก ๆ เลยนะครับ มันเตือนให้เรากลับมาตระหนักถึงคุณค่าของเวลาแล้วก็สมาธิของเราเองจริง
มีอีกอันที่คลาสสิกมากเลยค่ะ ของ Dwight D. Eisenhower อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ ที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญไม่ค่อยเร่งด่วน และสิ่งที่เร่งด่วนไม่ค่อยสำคัญ
ๆ โอ้ อันนี้ก็สุดยอดครับ
อันนี้ก็เชื่อมโยงกับเรื่องนี้โดยตรงเลยเนาะ
ใช่เลยครับคำคมนี้มันท้าทายให้เราแยกแยะให้ออก ระหว่างความเร่งด่วนหรือ urgency กับความสำคัญหรือ importance การแจ้งเตือนส่วนใหญ่นะครับ มันสร้างความรู้สึกเร่งด่วนให้เราก็จริง แต่บ่อยครั้งเลยที่มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะทำในตอนนั้น การจำกัดการตอบการทำ batching เนี่ยมันก็คือการฝึกฝนให้เราให้ความสำคัญ กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่มันส่งเสียงดังที่สุด หรือดูเร่งด่วนที่สุดนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า ใช่เลยปัญหาฉันเลย อยากลองทำดูบ้าง มีขั้นตอนที่แบบจับต้องได้หรือ actionable steps ที่พอจะแนะนำได้ไหมคะ ว่าควรเริ่มยังไงดี
ครับ ในหนังสือเขาก็สรุปไว้เป็น สาม ขั้นตอนที่เริ่มทำได้เลยนะครับ หนึ่ง คือ time box the inbox
Time box
ครับ คือการกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนไปเลยสำหรับการเช็คและจัดการ inbox ของเรา อาจจะเริ่มง่ายๆ ที่วันละ สอง ครั้งพอ ครั้งละสัก สามสิบ นาที เช่น ตอน สิบเอ็ด โมงกับตอน สี่ โมงเย็น แล้วนอกเหนือจากเวลานี้ก็คือปิดโปรแกรมอีเมล ปิดแอปแชทไปเลยครับ ไม่ต้องเปิดดู
ปิดไปเลย อืม
สอง. คือปิดการแจ้งเตือน อันนี้อาจจะยากหน่อยช่วงแรก ๆ แต่สำคัญมาก คือเข้าไปตั้งค่าเลยครับ ปิดเสียง ปิด pop-up แจ้งเตือนของอีเมล ของแชทต่างๆ ให้หมด เพื่อที่เราจะได้ทำลายนิสัยการตอบกลับทันทีที่มันฝังรากลึกในตัวเราออกไป
อันนี้ต้องใจแข็งนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ต้องใจแข็งนิดนึง แล้วก็ สาม. คือทำ inbox zero ในช่วง batching หมายความว่าพอถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ว่าจะเช็คอีเมล batching time เนี่ย ให้เราพยายามจัดการอีเมลทุกฉบับที่อยู่ใน inbox ให้เสร็จสิ้นไปในรอบนั้นเลย ไม่ว่าจะลบทิ้ง มอบหมายงานต่อให้คนอื่น ตอบกลับไปเลย หรือถ้ายังทำไม่ได้ก็เลื่อนไปทำทีหลัง แต่ต้องกำหนดเวลาด้วยว่าจะทำเมื่อไหร่ เป้าหมายคือ clear inbox ให้มันว่าง ให้เป็นศูนย์ก่อนที่เราจะปิดโปรแกรมไปทำอย่างอื่น
อ๋อ คือจัดการให้เสร็จเป็นรอบๆไปเลยไม่ให้ค้างคา
ถูกต้องครับ การเริ่มต้นทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ ผมว่ามันต้องอาศัยความตั้งใจ แล้วก็การฝืนความเคยชินพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะการต่อสู้กับความรู้สึกเอ่อ FOMO กลัวตกข่าวกลัวพลาดเรื่องสำคัญ
ใช่ใช่ใช่กลัวพลาด
คือเวลาและสมาธิที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเนี่ย มันคุ้มค่ากับการลงทุนลงแรงแน่นอนครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ดูเป็นขั้นตอนที่ทำตามได้จริงด้วยนะคะ สรุปแล้วการที่เรากลับมาควบคุม inbox ของเราได้เนี่ย มันก็เหมือนกับการประกาศอิสรภาพให้กับเวลา แล้วก็สมาธิของเราเลยเนาะ การจำกัดการตอบอย่างมีวินัยเนี่ยมันไม่ใช่การเพิกเฉยนะ แต่คือการแสดงความเคารพต่องานที่สำคัญ แล้วก็พลังสมองอันมีค่าของเราเอง
ครับผม ผมก็อยากจะชวนให้ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ลองผสมผสานวินัยแบบญี่ปุ่น คือความมุ่งมั่น ตั้งใจจริงที่จะทำตามกฎที่เราตั้งไว้ กับความคิดเชิงระบบแบบเยอรมัน คือการสร้างกรอบกติกาที่มันชัดเจน มีเหตุผล เพื่อที่เราจะได้ปกป้องเวลาของเราสำหรับการทำงานที่มันสร้างคุณค่าสูงสุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่การตอบสนองต่อสิ่งเร้าไปเรื่อย ๆ อย่างเดียว
ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากคำถามชวนคิดจากในหนังสือ ไว้ให้ลองกลับไปทบทวนพฤติกรรมของตัวเองกันดูค่ะคำถามก็คือ ลองเปิดอีเมล สิบ ฉบับล่าสุดที่คุณเพิ่งได้รับมาดูสิคะ มีกี่ฉบับกันแน่ที่มันจำเป็นจริง ๆ ที่จะต้องตอบกลับภายใน ห้า นาที แล้วมีกี่ฉบับที่จริง ๆ แล้วมันสามารถรอได้สบายๆจนถึงช่วงเวลา batching ที่เรากำหนดไว้ในแต่ละวันค่ะ
อืม น่าสนใจครับ
ลองไปสำรวจดูนะคะคำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราประหลาดใจก็ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ในการทดลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อทวงคืนเวลาและสมาธิอันมีค่าของเรากลับมานะคะ